สวัสดี อาร์ แอล เวิร์กเวิร์กอะไรนะ ขอบใจหลายๆน้องออยขอบใจหลายๆ อืม เช้าๆอย่างนี้ ได้กาแฟร้อนๆมีแห้งมีแห้ง ไว้เจอกันเมื่อชาติต้องการน้องออย <laughs> น่ะขนมปังหมดไปแล้วหนึ่งก้อนนะคะ ฮาบีบี คุณพี่อยู่ประเทศไหนคะ อ่าประเทศนอร์เวย์ค่ะอยู่ประเทศนอร์เวย์ค่ะตอนนี้ อ่าเมื่อชาติต้องการใช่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 น้องออย ถ้าไม่มีหมายมาน่ะเราไม่ไปเนาะน้องออยเนาะ มีหมายมาเมื่อไหร่เราค่อยไปเจอกันเมื่อชาติต้องการน้องออย <laughs> แผ่นที่สองนะคะทุกคน มันไผ่เนาะฮาบีบี ฮาบีบีอยู่ประเทศอะไรเอ่ยประเทศไทยเนาะเขียนเป็นไทยมาอยู่ น้องอยู่ประเทศอ๋อเบลเยียมค่ะ อ๋อ ฮาบีบีทำช่องหรือเปล่าเอ่ย แสดงว่าก็เวลาเดียวกันเนาะฮาบีบีเออ น้องฮาบีบี มีช่องหรือเปล่ามีช่องหรือเปล่าเอ่ย เสียบอลหัวเราะอะไรมาเสียบอล หึ ใช่ค่ะเวลาเดียวกัน เพราะว่าเพื่อนเล่น YouTube อยู่เบลเยียมก็หลายคนอยู่จ้ะ น้องฮาบีบีพี่เรียกชื่อถูกอยู่เนาะฮาบีบีเนาะ เพราะว่าบ้านพี่มันสะกดอย่างนี้ไง ไม่มีช่องค่ะอืมขอบใจน้องฮาบีบีมากๆเลยมาช่วยดันพี่ ถูกค่ะ กินเป็นตะแซบเนาะว่าฉันว่าเอาเสีย ข้อยเห็นเจ้าจ้อยจ้อยเสี่ย เจ้าจ้อยนำหยังเสี่ยข้อยถามแหน่ จ้อยนำกินบ่ได้รึจ้อยนำแนวอื่น จ้อยนำกินบ่ได้รึเจ้าจ้อยญ้อนญ้อนเจ้ากินหอยหลาย น้องไปทำงานก่อนนะคะอืม ขอให้สนุกกับการทำงานนะคะน้องฮาบีบีวันหลังมาหาพี่ใหม่เด้อน้องฮาบีบีอ่าช่องเนี้ยของพี่อ่ะ พี่จะชอบเอาขึ้นตอนเย็นๆพี่ขึ้นร้องเพลงนะน้องน้องฮาบีบีถ้าชอบฟังเพลงอ่ะ ก่อนนอนอ่ะ น้องฮาบีบีมาฟังมาฟังได้เด้อ เนี่ยช่องนี้แหละน้องฮาบีบี กดกดติดตามพี่ด้วยเด้อน้องฮาบีบีกดกระดิ่งให้พี่ด้วย พี่ชอบเอาเพลงนี้ขึ้นร้องร้องเพลงตอนช่วงเย็นๆของประเทศเราอ่ะประมาณทุ่ม ทุ่มหรือประมาณนี้แหละจ้ะทุ่มหรือสองทุ่มพี่จะชอบเอาขึ้นร้องเพลง จ้าจ้าจ้าขอบขอบคุณค่ะ พี่เป็นคนติดตลกนะน้องน้องฮาบีบีแต่พี่ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่เล่น แต่พี่ไม่เล่นกี้นะ หัวขวนอะไรมาเสีย อืม บอลทอก็บอกบีบี ขอบคุณทั้งสิบล้านดวงใจนะคะตอนนี้